ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ ทักษิณอยู่ลำบากเสื่อมถอยขาลงรัวๆจะเรียกว่าอะไรดีสำหรับนายทักษิณชินวัตร เพราะไม่ว่าจะทำอะไรล้วนไม่ได้ส่งผลในทางบวกมากนัก ตรงกันข้ามกลับมีแต่เรื่องลบ กระทบต่อเครดิตในอดีตมากขึ้นเรื่อยๆ และยังมีผลกระทบต่อเนื่องเชื่อมโยงไปถึงพรรคเพื่อไทย รวมไปถึงรัฐบาลที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินอีกด้วย ตัวอย่างที่เห็นชัดในเวลานี้ก็คือ จู่ๆกลับมีเรื่องให้ต้องฟื้นฝอยกันอีกแล้ว ทั้งที่ไม่ใช่การพุ่งเป้าโดยตรง แต่กลับกลายเป็นว่ากำลังจะกลายเป็นหลักฐานใหม่รัดคอตัวเอง และอาจบานปลายขยายวงออกไป เรื่องของเรื่องเริ่มมาจาก อดีตนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่ง ไปให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีแล้วโพร่งขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ถาม ทำนองว่า ได้รับการขอร้องจากนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ถอนฟ้องนายเศรษฐาทวีสิน ที่ยื่นฟ้องเอาไว้กับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยนายทักษิณบอกว่าให้ไปถอนฟ้องไว้ก่อนหลังจากนั้นเขาจะไปวิ่งเต้นเอง โดยอดีตนายตำรวจท่านนี้ยังเปิดเผยอีกว่า เขาได้ไปพบนายทักษิณที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ที่นายทักษิณพักรักษาอาการป่วยที่นั่น เพื่อรับการขอร้องดังกล่าวโดยตรง ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ได้โทรศัพท์ทางไกลจากต่างประเทศมาขอร้องให้ถอนฟ้องนายเศรษฐาด้วยตัวเอง โดยหลังจากนั้น อดีตนายตำรวจท่านนั้นก็ได้ยื่นเรื่องถอนฟ้องตามที่ถูกขอร้อง จากคำพูดดังกล่าวมันก็ทำให้งานงอกขึ้นมาทันที จากเดิมที่น่าจะค่อยซาไป เสียงด่าเสียงวิจารณ์กำลังค่อยๆจางไปตามกาลเวลา หรืออาจเป็นเพียงพูดไปก็แค่นั้น จนเบื่อหน่ายจึงเงียบเสียงลงไป แต่เมื่อมีข้อมูลใหม่แบบนี้มันก็เกิดผลเชื่อมโยงมาใหม่ กระทบไปหลายหน่วยงานเพราะต้องมีการย้อนกลับไปพิจารณากันอีกครั้งว่าการเข้าเยี่ยมการขอร้องสั่งการได้นั้นย่อมเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า นายทักษิณไม่ได้ป่วยเข้าขั้นวิกฤตตามเงื่อนไขที่กรมราชทัณฑ์ต้องอนุญาตให้พักรักษาอาการป่วยนอกเรือนจำ ที่ตัวเองเป็นนักโทษเด็ดขาด กลายเป็นว่าหลักฐานจากคำพูดดังกล่าวตบหน้าเข้าอย่างจัง และสิ่งที่กระทบชิ่งตามมาอีกก็คือ ทำให้ภาพลักษณ์ของปปช.มัวหมองและส่งผลกระทบความเชื่อมั่นลงไปอีก จากกรณีที่ถูกระบุว่าจะไปวิ่งเต้นเอง ซึ่งหมายความมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า กระบวนการตรวจสอบมันไม่น่าเชื่อถือ ถูกมองว่าสามารถซื้อหรือขอร้องกันได้ แม้แต่ความจริงจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่เครดิตความเชื่อถือย่อมได้รับผลกระทบในทางลบไปแล้ว เมื่อวกมาที่นายทักษิณนาทีนี้ ได้กลับมาเป็นจุดสนใจอีกครั้ง อย่างน้อยก็มีการตอกย้ำให้เห็นถึงกรณีนักโทษเทวดาหรืออภิสิทธิชน เพราะหากเป็นไปแบบนั้นก็เป็นคำตอบชัดเจนว่าเขาเป็นผู้บงการทุกอย่าง ไม่ว่ากับรัฐบาลมีอิทธิพลเหนือทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ติดคุกแม้สักวันเดียว การป่วยทิพย์ การวิ่งเต้นกับองค์กรการตรวจสอบ อย่างคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ แม้ว่าในข้อเท็จจริง ชาวบ้านเขารู้กันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่านี่คือสิ่งสะท้อนให้เห็นว่ามันคือเรื่องจริงเท่านั้นเอง อย่างไรก็ดี เรื่องราวดังกล่าวหากคาดเดาล่วงหน้าว่าคงไม่อาจทำอะไรใครได้ เพราะขึ้นอยู่กับอดีตนายตำรวจคนนั้นว่าจะไปยืนยัน หรือขยายความว่าไปพบกันอย่างไร เล่าสภาพอาการของนายทักษิณระหว่างที่พักอยู่ชั้น สิบสี่ เพียงแต่ว่าการพูดจาขอร้องดังกล่าว มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้ป่วยหนักหรือแกล้งป่วยเท่านั้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอดีตนายตำรวจคนนั้นว่าจะยืนยันในสิ่งที่พูดหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงภาวะขาลงเสื่อมศรัทธาของนายทักษิณ นั่นคือผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี ที่ผู้สมัครที่พรรคเพื่อไทยให้การสนับสนุนอย่างเต็มตัว คือนายชาญพวงเพชร ที่ชนะการเลือกตั้งแบบฉิวเฉียด เฉือนกันไม่ถึง สองพัน คะแนน ซึ่งหากพิจารณาจากผลคะแนนเมื่อเทียบกับการทุ่มกันสุดตัวยกกันไปทั้งพรรคและทั้งครอบครัวชินวัตร แต่ผลกลับมาได้แค่นี้ถือว่าเสียหายและน่าอับอายมากกว่า อีกทั้งเมื่อพิจารณาจากแบ็กกราวด์แล้ว ยังมีปัญหาตามมาอีกว่า นายชาญพวงเพชรจะไม่ได้นั่งเก้าอี้นายกอบจ.ปทุมธานีหรือเปล่า เพราะมีปัญหาเรื่องทุจริต จากการที่คณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิด กรณีจัดซื้อถุงยางชีพและอุปกรณ์การออกกำลังกาย และศาลรับฟ้องแล้ว ทำให้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แม้ว่าเป็นคดีเก่าและพ้นจากหน้าที่ไปแล้ว แต่ได้รับเลือกตั้งเข้ามาใหม่ แต่เมื่อคดียังไม่จบ มันทำให้มีปัญหาขึ้นมาทันทีว่าจะได้นั่งเก้าอี้หรือไม่ หรือว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ถึงอย่างไรมันก็ทำให้มัวหมองทั้งเจ้าตัวเองและพรรคเพื่อไทย รวมทั้งนายทักษิณที่ไม่ดูตาม้าตาเรือ สนับสนุนคนที่ยังมีมลทินเสียรังวัดเสียเครดิตไปอีก นอกจากนี้สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงภาวะขาลงเสื่อมถอยของเขา และพรรคเพื่อไทยต่อเนื่องไปถึงรัฐบาลนายเศรษฐาในตอนนี้ก็คือ เสียงวิจารณ์ที่ลุกลามมาถึงรัฐบาล ทั้งในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่ยังไม่มีผลงานอะไรที่จับต้องได้ นโยบายสำคัญที่เคยหาเสียงเอาไว้ก็ยังไม่มี ตรงกันข้ามกับเสียงวิจารณ์เย้ยหยัน หากไม่เชื่อก็ลองไปฟังเสียงตามโซเชียล ที่มีคลิปล้อเลียนกันอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปิดสวิตช์สามปอ ที่ล้อเลียนอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกลูกสาวของทักษิณเรียกว่าปนตี้ หรือกรณีเติมเงิน สองหมื่น บาททุกเดือน ลดค่าครองชีพ ค่าน้ำค่าไฟ การทำมาหากินฝืดเคือง จนต้องปิดกิจการ ที่ขุดขึ้นมาล้อเลียนเสียดสีสารพัด ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ย่อมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับพรรคเพื่อไทยและครอบครัวของนายทักษิณอย่างน้อยก็ในช่วงเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะคงได้อาศัยบุญเก่าในยุคไทยรักไทย ที่เคลมว่าเป็นนักประชาธิปไตย มีฝีมือในเรื่องเศรษฐกิจขั้นเทพ เรียกว่าเพื่อไทยมาต้องมีกินมีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีอะไรประมาณนั้น แต่ผ่านมาจะครบปีอยู่แล้ว ยังไม่เห็นวี่แววฟื้นเลย ตรงกันข้ามมีแต่แนวโน้มแย่ลงเรื่อยๆ ดังนั้นหากทุกอย่างยังเป็นอยู่แบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เสียเครดิต ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธา และยิ่งในยุคปัจจุบันเป็นยุคโลกโซเชียล กระแสแรงทุกคำพูดล้วนมีการบันทึก อาจมีการตัดต่อบ้าง แต่ทุกการเคลื่อนไหวจะถูกเปิดออกมา จนทำให้สังเกตเห็นชัดเจนว่า เวลานี้นายทักษิณแทบจะไม่มีเครดิตเหลืออยู่อีกแล้ว เชื่อว่าพวกเขาก็น่าจะรับรู้ได้บ้างแล้ว และที่สำคัญทำให้รัฐบาลโดยเฉพาะนายเศรษฐาทำงานได้ลำบาก จนแทบไม่มีโอกาสสร้างผลงานได้เลย เพราะภาวะเสื่อมเริ่มเห็นชัดเรื่อยๆแล้ว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty